เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เทเคลือบใสกันซึมของ TOA สองร้อย Flooring Plus พื้นผิวก็คือกระเบื้อง ดินเผาธรรมดานะครับ ซึ่งของเดิม ตอนที่ยังไม่ได้กลิ้งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะอันนี้คือพื้นเดิมที่ยังไม่ได้กลิ้ง หรือว่ายังไม่ลง น้ำยาเคลือบใสกันซึมนะครับ สีมันก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยมันก็ยังเป็นแบบ ขุ่นมัวขาวๆอยู่เพราะว่า เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังมี ความมันไม่มันไม่ใสอะเนาะ เราจะเคลือบเพื่อไม่ให้พวก ยาแนวอะไรพวกนี้มันร่อนแล้วก็ฝุ่นไปเกาะเวลามีน้ำมีอะไรมาฝนมาเงี้ยเราจะได้ชะล้างได้ง่ายเนาะอันนี้คือหน้าพื้นผิว ก่อนที่ยัง ไม่ได้ ลงน้ำยา TOA สองร้อย นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปแหละอย่างเงี้ยนะ มันก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยหน้าตาไปอย่างนี้นะ เคลือบใสกันซึม นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้ว ก็จะมาดูกันว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าผมจะทารอบแรกก่อน กะว่าจะใช้สักสามรอบรอบนึงทิ้งประมาณสักสามถึงสี่ชั่วโมงประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาเก็บมุมมันก่อน มุมที่เราลูกกลิ้งมันเข้าไม่ถึงนะเดี๋ยวเราจะมาเก็บมุมด้วยแปรง แบบนี้นะ เนี่ยแล้วก็อันนี้ผมทาไปรอบเนี้ย ลองลองดูก็คือ เก็บตามมุมไปก่อน อะไรพวกเนี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยมา กลิ้ง งานที่มันเป็น เนี่ยแล้วก็อันนี้ผมทาไปรอบเนี้ย ลองลองดูก็คือ เก็บตามมุมไปก่อน อะไรพวกเนี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาหน้ากว้างอันนี้เราก็ใช้แปรง ธรรมดาได้กลิ้งไปก่อนตามนี้แหละ เห็นได้ว่า น้ำยาเนี่ยมันจะขุ่นขาวนะครับขุ่นขาวข้นตอนเราทาแรกๆเนี่ยมันจะขาวเลยแต่พอ เขาเริ่มแห้งพอเซ็ตตัวเนี่ยเขาจะเริ่มใสตามมาทันทีเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะฮะตรงนู้นที่เราทา เมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเริ่มใสแล้วจะเริ่มใสลงมาใสเป็นเงาเลยนะเนี่ยเห็นไหม เป็นเงาเลยนะอันนี้คือเรากำลังทาอยู่ตอนเนี้ยมันก็จะเป็นขาวขุ่นข้นๆเป็นสูตรน้ำ คือเราไม่ต้องไปผสมอะไรเลยนะครับ เราเอ่อซื้อมาเนี่ยเราสามารถแกะแกลลอน เทใส่ภาชนะแล้วเราก็กลิ้งได้เลยนะครับรอบนึง ผ่านไปสักสามชั่วโมงแล้วเราก็มากลิ้งซ้ำใหม่อย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลิ้งต่อ เราทากันซึมใสเคลือบใสกันซึมของ TOA สองร้อย เป็นอันว่าครบสามรอบแล้วล่ะ รอบละสี่ห้าชั่วโมงก็ทิ้งไว้ นะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะนี่มองจากกล้องหน้าก่อนนะนี่นี่คือ สภาพที่เราทาแล้วนะครับมันก็จะเงาเงาประมาณนี้แหละ จากเดิมมันไม่เงาเท่าไหร่ อ่ะเนี่ย ครบสามรอบแล้วก็จะประมาณเนี้ยนะเรามอง ทาสามรอบแล้วนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้อ่ะดูอันนี้ผมก็ทานะเนี่ยผมก็ทาสามรอบเหมือนกัน เนี่ย พื้นผิวก็จะใสๆหน่อยประมาณนี้ใสๆ เนี่ยเงาเงาประมาณนี้แหละแต่ถ้าเราไม่ทาเลยเนี่ยเวลาฝนตกใส่อะไรเนี่ยมันก็จะ แต่นี่คือเงาเห็นเห็นเลยนะ เงาเห็นเห็นเลยนะ อันนี้คือแผ่นที่ไม่ได้ทาเคลือบใส เห็นไหม เรามองเห็นไหม มันจะไม่มีความเงา เห็นไหม เห็นไหม ไอ้แผ่นเนี่ยเราไม่ได้ทาเห็นไหม แผ่นที่เราตัด ออกเนี่ยส่วนที่เหลือเราก็ทา ความเงามันก็จะ ไม่มี จะเห็นได้ชัดว่ามันจะช่วยให้มันเงาใสขึ้นแล้วก็ป้องกันน้ำ ที่มันจะสาดเข้ามาฝนอะไรเงี้ยนี่คือแนวป้องกันนะ แนะนำนะครับมานี่แหละ